ในคลิปนี้ครับเราก็ยังอยู่กับโปรแกรมในการสแกนช่องโหว่ประเภท Host Based Scan และ Network Based Scan นะครับ ซึ่งโปรแกรมในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงโปรแกรมที่ชื่อว่า Nmap ครับซึ่ง Nmap เนี่ยเป็น tool ที่ใช้ในการสแกนดู port service ต่างๆ เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายของเราครับว่าเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายที่เราต้องการโจมตีเปิดพอร์ตอะไรอยู่ใช้เวอร์ชันอะไร หรือว่าพอร์ตที่เปิดเนี่ยเป็น service อะไรนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเอาข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไป search ดูใน Database Exploit ต่างๆ ว่า service เวอร์ชันนี้ครับมันมีช่องโหว่อะไรอยู่หรือเปล่า ซึ่งใน Nmap ก็ยังมีฟังก์ชันที่ใช้สคริปต์ Nmap เนี่ยในการสแกนหาช่องโหว่ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาไปทำการดาวน์โหลด Database ของ Nmap นะครับที่ใช้ในการสแกนดูช่องโหว่ต่างๆ ที่จะมีหมายเลข ซี วี อี อะไรต่างๆขึ้นมาให้โชว์ให้เราเห็นนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการโจมตีมีช่องโหว่หมายเลข ซี วี อี อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นครับเปิด Kali ขึ้นมาครับ โดย default ของ Kali แล้วเนี่ยจะถูกติดตั้ง Nmap มาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็พิมพ์ Nmap ก็ enter ดูครับ ถ้าเราพิมพ์ Nmap enter เข้าไปเนี่ยใน Nmap มันก็จะมี help ขึ้นมาครับ ก็จะมี parameter หรือว่า option ต่างๆ มากมายที่เราให้เราใช้ในการสแกนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาไปทำการใช้สคริปต์ของ Nmap ครับในการสแกนดูช่องโหว่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายนะครับ ก่อนอื่นครับก็ ซี ดี เข้าไปที่ ซี ดี use share แล้วก็ไปที่ nmap script ครับ ก็ enter ให้เราเข้าไปที่ directory นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ GitHub ครับ ซึ่ง GitHub สอง ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่ง Nmap สอง ตัวเนี้ยถูกรวบรวมลิงก์ต่างๆ ที่ให้ Nmap ไปสามารถอัปเดต database เกี่ยวกับช่องโหว่ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ทำการกดตรงโคลนครับ แล้วก็ทำการกด copy ก็พิมพ์มาสั่ง sudo git clone ครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาลงครับ enter ก็ sudo git clone อีกลิงก์หนึ่งนะครับ นี่หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดเอาลิงก์ database ต่างๆเกี่ยวกับสคริปต์ของ Nmap มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่ directory นี้ต่อครับ ซี ดี ไปที่ woo utility ครับ แล้วก็ไปที่อัปเดต แล้วทำการกำหนดสิทธิ์ให้กับไฟล์อัปเดตของ Nmap ครับ ก็ chmod Sudo แล้วก็ chmod ไฟล์อัปเดต ชื่อไฟล์ชื่อว่า update file ครับ .sh เป็น shell script ของ nmap นะครับ แล้วก็ enter หลังจากที่เราได้ทำกำหนดสิทธิ์ ให้สามารถอัปเดตไฟล์ได้แล้วก็ ทำการรันสคริปต์ครับ หลังจากที่เรารันสคริปต์ก็จะเห็นว่าไฟล์สคริปต์เนี่ยไปทำการดาวน์โหลด เกี่ยวกับช่องโหว่ต่างๆ มาจาก database ที่เป็นที่รวบรวมเอาช่องโหว่ต่างๆ นี้ไว้ครับจะเป็นดาวน์โหลด เอาไฟล์มาลงไว้เป็น database ของ nmap นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการอัปเดตไฟล์ database ของตัว nmap ไปเรียบร้อยครับ ต่อไปครับเราก็จะทำการใช้ nmap เนี่ยในการสแกนดูช่องโหว่ครับ ในที่นี้ผมได้ตั้ง Windows เซเว่น เวอร์ชันเก่าไว้เครื่องหนึ่งนะครับ ที่ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งสามศูนย์ ครับ ผมก็จะใช้ nmap script เนี่ยในการสแกนดูว่า Windows เซเว่น ผมเนี่ยมันมีช่องโหว่อะไรอยู่บ้างนะครับ โดยพิมพ์คำสั่ง sudo nmap ครับ ก็ลบ hv เพื่อดูเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ลบลบ script เท่ากับ vulscan แล้วก็ slash vulscan nse นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ ไอ พี ของ Windows เซเว่น นะครับ ซึ่งไฟล์ .nse เนี่ยก็จะเป็นไฟล์สคริปต์ของ nmap นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์พารามิเตอร์ครบแล้วก็ enter ครับ nmap script เนี่ยก็จะทำการสแกนดูว่า Windows เซเว่น ผมเนี่ยมันมีช่องโหว่อะไรอยู่บ้าง อันนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรารอให้มันทำการสแกนไปนะครับ ตอนนี้ nmap มันก็ได้ทำการสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นไปดูกันแล้วว่า มันเจอช่องโหว่อะไรบ้างครับ อันนี้คือช่องโหว่ที่ nmap เจอครับ ก็คือเยอะมากครับเลื่อนบนสุดเลยนะครับนะครับ มันก็เจอเยอะมากเกี่ยวกับช่องโหว่ต่างๆ ที่ เป็นเกี่ยวกับ Windows เซเว่น รุ่นเก่าตัวนี้ครับ อ่า มันก็ยังจะมีหมายเลข ซี วี อี ด้วยครับ แต่อันนี้ผมเวลาใช้ nmap แล้วพอถ้าเกิดช่องโหว่มันเยอะหรือว่า output ที่มัน resource ที่มันออกมาเยอะเกินเนี่ย เราจะไม่สามารถเลื่อนขึ้นไปแล้วไปดูหมายเลขช่องโหว่ได้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมา ทำให้ตัว nmap เนี่ยสามารถทำเป็น report ออกเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ เราก็จะใช้ command เดิมเนี่ยครับ เราจะใช้ลบ o ครับ แล้วก็ x อ่า x ใหญ่นะครับ เพื่อทำไฟล์นี้ output ออกมานะครับ ก็ตามด้วยอ่า Windows เซเว่น ครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ครับ เราจะต้องเซฟเป็นไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะแปลงเอาไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล เนี่ยกลับไปเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตัว nmap เนี่ยมันจะไม่สามารถ report ออกเป็นไฟล์นามสกุลอื่นได้นะครับ ซึ่งไฟล์นามสกุลที่มันสามารถ export ได้ก็อย่างเช่นไฟล์ text หรือว่าไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ export ออกเป็นไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ก่อนนะครับ ก็กด enter ครับ เพื่อให้ nmap ทำการสแกนแล้วก็เก็บ output ของมันเนี่ยเป็นไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ นี่ก็รอให้มันสแกนไปนะครับ ตอนนี้ Nmap ก็ได้ทำการสแกนช่องโหว่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เรียบตัวนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับในการสแกน Windows เซเว่น ของผมนะครับ อืม ก็จะได้ไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ตามที่ผมทำการกำหนดไว้นะครับ แอล เอส นี่เราผมจะทำการ copy ไฟล์ไปไว้ที่ desktop นะครับ ไฟล์ win เซเว่น ดอท เอ็ก เอ็ม แอล ครับ ผมก็จะ copy ไว้ที่ desktop นะครับ ผมก็จะ ซี ดี ไปที่ desktop จากนั้นเราจะต้องไฟล์แปลงไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล เนี่ยให้เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โดยเราจะใช้ tool ตรงนี้ครับ เอ็ก เอส แอล นะครับ เอ็ก เอส แอล เอ็ก เอส แอล proc นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์เข้าไปครับ win เซเว่น ดอท เอ็ก เอ็ม แอล แล้วก็ลบ o ครับ ก็อีกทีนะครับก็ win เซเว่น ดอท เอช ที เอ็ม แอล โอเคครับ ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ windows เซเว่น ดอท เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ทีนี้เราก็ไปเปิดไฟล์ดูนะครับไฟล์นี้ครับ ที่เป็นไฟล์ .html ครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา เนี่ย หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาครับ อันนี้ก็จะเป็น report ช่องโหว่เกี่ยวกับ Windows เซเว่น ตัวนี้นะครับ ว่า เซเว่น เนี่ยเป็น Windows เซเว่น Patch หนึ่ง Service Pack หนึ่ง ครับ แล้วก็มีช่องโหว่อะไรอยู่บ้างครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับ เป็นช่องโหว่ที่เยอะมากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ Nmap ในการสแกนดูช่องโหว่ เนี่ยก็จะมีหมายเลข ซี วี อี ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เจอเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับช่องโหว่ที่เกี่ยวกับ Windows เซเว่น ตัว Lab ของผมเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการใช้ Nmap Script ในการสแกนดูช่องโหว่ครับ ก็สามารถใช้สแกนได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ Network Device อย่างเช่น Router Switch หรือว่า Server ที่เป็น Linux หรือว่าเป็น Windows Server ก็สามารถใช้สแกนได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ใช้สคริปต์ในการสแกนนะครับสำหรับ Nmap ในคลิปนี้ผมก็ขอจบการสาธิตในการใช้ Tool Nmap เพื่อทำ วี เอ สแกนเพียงเท่านี้นะครับ